พาท่านมาที่บ้านต้งหลวงอำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ อันนี้เป็นหมู่บ้านที่ ได้มี เขานำชาวเขาจำนวนทั้งหมด8เผ่าด้วยกัน มาอยู่ที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นเผ่ากะเหรี่ยงเผ่าลาวสูงเผ่าม้งเผ่าลีซอ เผ่าอาขาเป็นต้น แล้วก็ให้ เขามาอยู่แล้วก็ จะมีเงินเดือนให้ แต่ให้เขาดำรงชีวิตอยู่แบบชาวเขาเลย บ้านก็เป็นบ้านแบบ ชาวเขา แล้วก็ชาวเขาบางคนเขาก็ มาอยู่แล้วก็จะถักผ้าบ้างทอผ้าบ้าง แล้วก็เอาไปขายให้พวก นักท่องเที่ยวนี่เขาได้ซื้อเป็นของฝากอย่างเช่น ยายคนนี้นี่แกบอกว่า จะเป็นผ้ามงนี่ผ้ามงในยายนี่บอกว่าทำ ผ้าผืนนี้เนี่ยทำมา ต้นปีมันเนี่ยยังไม่เสร็จเลยเนี่ยจะต้องเขียน ทีละนิดทีละนิด ก็จะทำได้นี่มันยากมากมัน มีคุณค่ามากเลย
ทำได้ก็ยากจะ ถึงได้จะเหนียวสีเหนียวสีแล้วจะต้องคิดถึงโอ้นี่
ใช่ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ทำ อันนี้จะเป็นเครื่องโม่แป้ง เครื่องโม่แป้งนะ เป็นคล้ายๆเราโม่ ขนมแต่ก่อนนะเครื่องโม่ อันนี้โยมจานที่นี่ก็ไม่ อ๋อ เอาของใส่ในนั้น ของใส่ในนั้น เดี๋ยวก็พาดูไป อันนี้เป็นเผ่าอะไรคุณโยมเผ่า
เป็นเผ่ามงค่ะ
เผ่ามงใช่ไหมเผ่ามงกับลาวสูงไม่เหมือนกันเนาะ
ไม่เหมือนกันค่ะ
นี่เป็นเผ่ามง อันนี้ก็เป็นอีกหมู่บ้าน หนึ่งจะถามดูก่อนว่าเป็นเผ่าอะไร คุณยายอันนี้เป็นเผ่าอะไรเหรอ
ลาหู
ฮะ
ลาหู
ลักฮู
ลาหู
ลักฮูโอ้ลักฮูนี่ก็ นี่ก็จะขายของทำเองส่วนมาก ว่างๆก็จะทำของที่ระลึกขายให้นักท่องเที่ยว ลักฮู ไม่เคยได้ยินชื่อ เอามาที่นี่อีกอันนี้ก็จะ เป็นอีกบ้านอีกหลังนึงอันนี้เผ่าอะไรเนาะโยม ลาฮูอ๋อ อ๋อแถวนี้ลาฮูหมดเลย ก็คือ บ้านชนเผ่านะ ข้างในก็จะ จำลองมาแบบ เหมือนเดิมนะมันชนเผ่าอยู่ เป็นไม้ไผ่ จุดนี้ก็จะเป็นท้องนา เป็นท้องนา แล้วก็จะมีบ้านอยู่ เป็นบ้านอยู่ริมเชิงเขา บ้านก็จะเป็นหลังคาก็มุงใบตองตึง ไปไหนเนาะนี่
ไปเอาตำบลกลับมาค่ะ
ฮะ อ๋อ นี่เป็นชนเผ่า น่ามาเที่ยวมาก ถ้าใครชอบการท่องเที่ยวแบบเชิงนิเวศ โอ้ ขอโทษ อันนี้เป็นชนเผ่าไหนนี่
ชนเผ่าดาละอาง
ฮะ
ดาละอาง
ดาละอาง โอ้ ดาละอางนี่ มาจาก ที่จริงมาจากบ้านไหนนี่ อันนี้มาจากบ้านไหน
เมื่อก่อนนี่ดาละอางนี่สมัยปู่ตายายนี่จะมาจากพม่า
พม่า อ๋อ แล้วก่อนหน้าที่จะมาอยู่นี่ อยู่ที่
อยู่ที่ดอยอ่างขาง
อยู่อ่างขางเลยบ่ อ๋อ
แต่มาอยู่เมืองไทยนานแล้ว
อ๋อ มาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้ว
โอ้ นานมากเลยหลาย
อ๋อ
ตั้งแต่เล็กๆ อะ
นี่ก็คือกระเป๋าเขา เผ่าละอาง เผ่าดาละอาง อันโยม อันนี้เผ่าไหนเนาะนี่ เผ่า
เผ่าปะลอง
เผ่าปะลอง อ๋อ ก่อนหน้าที่จะมาอยู่นี่อยู่ที่ไหน
อยู่ฝางค่ะ
อยู่อำเภอฝาง อยู่ อ๋อ ดอยอ่างขางป่ะ
ไม่ใช่ ที่บ้านปิน
บ้านปิน อ๋อ
ตำบลบ้านปิน
บ้านปิน อ๋อ อันนี้เป็นชุดของเผ่าปะลองเนาะ เผ่าปะลอง ปะลางหรือปะลอง
ปะลอง
ปะลอง อันนี้ก็เป็นชนเผ่าปะลอง คงจะจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อน
บ้านปินฮู้ก่อ
ฮะ
บ้านปินนี่ฮู้ก่อ
บ่ฮู้ บ่ฮู้
อ๋อ อยู่อำเภอฝางนะคะ